สวัสดีครับ มีแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าชวนให้เราหยุดคิดจริง ๆ นะครับ มาจากบทสนทนาในรายการลุงเต่าเล่าอนาคตแหละครับ ตอนที่ชื่อคำถามที่จักรวาลรอ ไม่ใช่ทุกคำตอบที่สำคัญ แต่คือคำถามที่กล้าเอ่ยออกมา มันเกี่ยวกับเรื่องพลังของคำถามครับ ปกติเราจะแบบเน้นหาคำตอบเร็วๆชัดๆใช่ไหมครับ แต่อันนี้เขาพลิกมุมเลย ชวนให้คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าการกล้าถามคำถามสำคัญสำคัญจากข้างในเนี่ย อาจจะสำคัญกว่าคำตอบด้วยซ้ำ วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กันให้ลึกขึ้นหน่อยครับว่าทำไมถึงมองว่าจักรวาล หรืออะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเนี่ย รอคำถามจากเราไม่ใช่แค่คำตอบ
ค่ะ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับพลิกวิธีที่เรามองความไม่รู้ไปเลย จากที่เคยรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่รู้นี่น่าอายจังต้องรีบหาคำตอบเลยเป็นว่าความไม่รู้นี่แหละ ถ้าเรายอมรับแล้วเปลี่ยนมันเป็นคำถามนะ มันคือจุดเริ่มต้นเลย เป็นพลังขับเคลื่อนด้วยซ้ำเหมือนเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆอะค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเรียนรู้โลกภายนอก หรือว่าทำความเข้าใจตัวเองข้างใน ที่เขาเปรียบว่าคำถามคือกุญแจ ก็คงเพราะแบบนี้แหละค่ะ
งั้นเรามาเริ่มตรงประเด็นหลักเลยที่ว่าความกล้าถามสำคัญกว่าคำตอบ ในบทสนทนานั่น ลุงเต่าดูจะย้ำเรื่องนี้มากเลยนะครับว่า จักรวาลไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่รอให้เรากล้าถาม การเปรียบเทียบว่าเป็นกุญแจนี่ชัดดีนะครับ มันเหมือนว่าการกล้าถามคือเราตัดสินใจจะเปิดประตูไขเข้าไปสู่พื้นที่ใหม่ๆหรอครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตจริงหรือเรื่องในใจ
ใช่เลยค่ะ ตีความแบบนั้นได้เลย การกล้าถามในมุมมองนี้นะคะ มันคือการแสดงออกอย่างหนึ่งเลย แสดงว่าเรายอมรับความจริงนะตอนนั้นว่า เออฉันยังไม่รู้จริง ๆ นะ แต่ฉันพร้อมแล้ว พร้อมจะเรียนรู้ ซึ่งการยอมรับแล้วก็แสดงความพร้อมตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ คือก้าวแรกที่มันแบบทรงพลังมาก เหมือนเราประกาศเจตนารมณ์กับตัวเอง แล้วก็กับอะไรที่มันใหญ่กว่า ว่าเราเปิดแล้วนะ พร้อมเดินทางแล้ว บางทีไอ้ความกล้าตรงนี้แหละค่ะ ที่มันมีความหมายในตัวมันเองมากกว่าจะต้องได้คำตอบเป๊ะๆทันทีด้วยซ้ำเพราะมันคือการเริ่มขยับออกจากจุดเดิมไงคะ
ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะ เก็ตความรู้สึกของตัวละครน้องนกในนั้นนะครับ ที่แบบ กังวลว่าถามไปแล้วจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ถามไปแล้วคำถามมันจะดูเล็กน้อยไหมไร้สาระหรือเปล่า หรือถามไปก็เจอแต่ความเงียบกลับมา มันเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับ เวลาเราจะถามอะไรใหญ่ ๆ ในชีวิต
ค่ะ เป็นความกังวลที่เป็นธรรมชาติมากเลย แต่ลุงเต่าก็ให้มุมมองที่พลิกความรู้สึกนั้นไปเลยนะคะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในมุมของจักรวาลหรือความเป็นไปที่ตอบสนองต่อเจตนารมณ์ของเราเนี่ยไม่มีคำถามใดไร้ค่าเลยค่ะ โดยเฉพาะคำถามที่มันมาจากความรู้สึกจริง ๆ ข้างใน พอเราเปล่งคำถามนั้นออกมา ไม่ว่าจะพูดดัง ๆ หรือแค่ถามในใจแบบมุ่งมั่นมาก ๆ นะคะ มันไม่ใช่แค่ความคิดที่ลอยๆหายไป แต่มันคือการส่งสัญญาณ หรือถ้าใช้คำในบทสนทนาก็คือแรงสั่นสะเทือนออกไปค่ะ
แรงสั่นสะเทือน อืม ฟังดูเป็นนามธรรมนิด ๆ แต่น่าสนใจครับ ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า สั่นสะเทือนนี่แบบในแง่ไหน
ก็ตามแนวคิดที่เขาเสนอมาในบทสนทนานะคะคำว่าสั่นสะเทือนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การสั่นทางกายภาพเป๊ะๆแต่มันเหมือนการสร้างระลอกคลื่นในมิติที่เราอาจจะมองไม่เห็น เป็นการไปกระทบสภาวะเดิมให้เริ่มมีการเคลื่อนไหว พอมีคนกล้าถามคำถามที่มันจริงจังออกมาเนี่ยจักรวาลหรือระบบความเป็นไปรอบตัวเราจะเริ่มจัดเรียงตัวเองใหม่ เพื่อตอบสนองคำถามนั้นค่ะ อาจจะไม่ใช่ส่งคำตอบมาตรงๆเหมือนข้อความอีเมลอะไรแบบนั้นนะคะ แต่อาจจะมาในรูปของความบังเอิญที่ดูไม่บังเอิญ เช่น ไปเจอคนที่ใช่ในเวลาที่พอดีเป๊ะ หรือไปอ่านเจอข้อความที่เฮ้ยตอบคำถามเราเลย หรือเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เราอ๋อเข้าใจคำตอบนั้นได้เอง มันคือการทำงานในระดับที่แบบละเอียดอ่อนกว่าที่เราอาจจะรู้ตัวทันทีนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนที่เขาเปรียบเทียบว่าคำถามเหมือนก้อนหินโยนลงไปในน้ำนิ่ง ๆ ตอนแรกอาจจะแค่จมแล้วก็เงียบไป แต่จริง ๆ มันสร้างวงคลื่นแผ่ออกไปแล้ว แค่เราอาจจะยังไม่เห็นผลทันที
ถูกต้องค่ะ เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากเลย แล้วเราอาจจะต่อยอดภาพนั้นไปอีกก็ได้นะคะว่า คลื่นน่ะมันไม่ได้หยุดแค่ผิวน้ำหรือแผ่ออกไปแล้วหายไปเฉยๆ มันอาจจะเดินทางไปกระทบฝั่งแล้วสะท้อนกลับมาหาเราในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึง หรืออาจจะไปกระทบกับอย่างอื่นในสระทำให้เกิดระลอกคลื่นลูกใหม่ ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกก็ได้ ที่น่าสนใจคือตามแนวคิดนี้นะคะ ความตั้งใจหรือความจริงใจที่อยู่เบื้องหลังคำถามนั้นน่ะ มีผลต่อพลังของคลื่นด้วยค่ะ คือยิ่งคำถามมาจากหัวใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความอยากรู้อยากเห็นผิวเผิน คลื่นที่ส่งออกไปก็จะยิ่งชัดเจน กังวาน แล้วก็มีพลังดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องหรือคำตอบที่ลึกซึ้งกลับมาหาเราได้มากขึ้นค่ะ
ประเด็นเรื่องคำถามที่แท้จริงจากหัวใจ อันนี้น่าสนใจมากครับ ต้องคุยกันต่อเลย เพราะบางทีเราก็มีคำถามในหัวเยอะแยะไปหมดเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่า อันไหนเป็นแค่ความคิดฟุ้งๆ ความสงสัยทั่วไป อันไหนคือคำถามจากใจจริงที่แบบทรงพลังอย่างที่ว่าเมื่อกี้
ในบทสนทนาค่ะ ลุงเต่าเขาให้ข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของคำถามที่แท้จริงจากหัวใจเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่คำถามที่เราใช้เป็นเครื่องมือจะไปเอาชนะใครหรือถามเพื่อหาข้อมูลไปตัดสินคนอื่น หรือแม้แต่ถามแค่สนองความอยากรู้แบบชั่วแล่นชั่ววูบ แต่เป็นคำถามที่พอเราอยู่กับมันนึกถึงมันหรือพูดมันออกมาแล้ว เรารู้สึกถึงความใช่บางอย่างข้างใน รู้สึกสงบลงหรือกระจ่างขึ้นนิดนึง แม้จะยังไม่มีคำตอบก็ตามนะคะ มันมักจะเป็นคำถามที่ไปแตะแก่นกลางของชีวิต หรือว่าการเดินทางทางจิตวิญญาณของเราอะค่ะ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า
คำถามประมาณไหนที่เข้าข่ายนี้
ตัวอย่างที่ลุงเต่ายกมาก็ค่อนข้างตรงและลึกซึ้งนะคะ เช่นแบบเป้าหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ของฉันคืออะไร หรือความสัมพันธ์ที่มันยากๆอันเนี้ยมันกำลังพยายามสอนบทเรียนอะไรให้ฉันกันแน่ หรือฉันจะใช้ศักยภาพที่ฉันมีสร้างประโยชน์ให้โลกนี้ได้ยังไงบ้าง หรือบางทีก็เป็นคำถามง่ายๆ แต่ตรงจุด เช่น อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับฉันจริง ๆ ในตอนนี้ คำถามพวกนี้นะคะ แม้จะดูใหญ่หรืออาจจะดูกว้างมากๆ แต่ในมุมมองปรัชญาที่เขานำเสนอในบทสนทนานี้ มันไม่เคยไร้สาระเลยค่ะ เพราะมันเกิดจากความต้องการที่จะเข้าใจความหมาย เข้าใจทิศทางชีวิตจริง ๆ
ฟังดูแล้ว เป็นคำถามที่ต้องใส่ความกล้าเหมือนกันนะ แล้วก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองพอสมควรเลยนะครับ ที่จะถามออกมา เพราะมันอาจจะพาเราไปเจอคำตอบที่เราคาดไม่ถึง หรืออาจจะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิต ซึ่งก็วนกลับมาที่ความกลัวเดิมๆได้อีกว่าแบบ ถ้าถามไปแล้วคำตอบมันไม่มาล่ะครับ หรือมาช้ามาก ช้าจนเราท้อไปก่อน จะทำยังไงกับความรู้สึกนี้ดีครับ
ประเด็นเรื่องการรอคอยนี่สำคัญมากค่ะ แล้วลุงเต่าก็เปรียบเทียบไว้ได้อ่อนโยนมากเลย เขาบอกว่าคำตอบก็เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ค่ะ การที่เรากล้าตั้งคำถามที่จริงจังออกไป ก็เหมือนกับการเอาเมล็ดพันธุ์นั้นน่ะไปหว่านลงในพื้นดินแห่งการเป็นไปได้ ส่วนช่วงเวลาหลังจากนั้น คือช่วงเวลาของการบ่มเพาะค่ะ ไม่ใช่แค่รอเฉยๆนะ แต่คือการดูแลเมล็ดพันธุ์นั้นด้วยความอดทน ความเชื่อมั่น แล้วก็การเปิดใจรับฟัง สังเกตสัญญาณต่างๆ รอบตัว การที่คำตอบยังไม่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ไม่ได้แปลว่าคำถามนั้นผิด หรือจักรวาลเมินเฉยนะคะ แต่อาจจะเป็นไปได้หลายอย่างเลยค่ะ
เป็นไปได้ว่าอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลย อาจจะเพราะเวลายังไม่เหมาะค่ะ เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการปัจจัยแวดล้อมที่พอดี ถึงจะงอกงามได้คำตอบบางอย่างก็ต้องการจังหวะเวลาที่ใช่ หรือสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยมันถึงจะปรากฏผลออกมา อย่างที่สองอาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวผู้ถามเองนั่นแหละค่ะ ที่ยังต้องเติบโต หรือยังต้องเรียนรู้ประสบการณ์บางอย่างเพิ่มก่อน เพื่อที่จะสามารถรับเข้าใจหรือใช้ประโยชน์จากคำตอบนั้นได้เต็มที่ ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเราได้คำตอบที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าระดับความเข้าใจหรือความพร้อมของเราตอนนั้นน่ะ เราก็อาจจะมองข้ามมันไป หรือเอาไปใช้ได้ไม่อย่างที่ควรจะเป็นก็ได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าเราต้องพัฒนาตัวเองให้มีภาชนะที่ใหญ่พอจะรองรับคำตอบนั้นก่อน แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมองในมุมนั้นก็ได้ หรือมองว่าเราต้องมีเลนส์ที่ถูกต้องก่อน ถึงจะมองเห็นว่าสิ่งนั้นคือคำตอบจริง ๆ ลุงเต่าเสริมว่าคำตอบที่แท้จริงน่ะ ไม่เคยหายไปไหนหรอก มันอาจจะรอเราอยู่แล้ว แต่รอให้เราเดินทางไปถึงจุดที่พร้อมจะมองเห็นและยอมรับมัน แล้วพอถึงวันนั้น วันที่เราพร้อม เราอาจจะมองย้อนกลับไป แล้วก็อ้าวตระหนักรู้ด้วยความประหลาดใจเลยว่าไอ้คำถามที่เราเคยกล้าถามออกไปวันนั้นน่ะ จริง ๆ แล้วมันได้นำพาการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆมาสู่ชีวิตเราตลอดทางเลยนะ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตในตอนแรกด้วยซ้ำค่ะ
โห พอฟังแบบนี้แล้ว รู้สึกว่ากระบวนการทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่การกล้าถาม การรอคอย ไปจนถึงการได้รับคำตอบไม่ว่าจะมาแบบไหนก็ตาม มันเหมือนเป็นการเดินทางเพื่อการเติบโตในตัวมันเองเลย ไม่ใช่แค่ถามตอบแบบ ธุรกรรมทั่วไป
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แก่นสำคัญที่เราได้คุยกันจากบทสนทนา ลุงเต่าเล่าอนาคตนี้นะคะ จึงอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคำถามหรือคำตอบ แต่เป็นเรื่องของกระบวนการทั้งหมดเลย ที่เริ่มต้นจากความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความไม่รู้ของตัวเอง แล้วเปลี่ยนมันเป็นคำถามที่จริงใจคำถามจึงเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการเดินทาง เป็นกุญแจไขประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีศักยภาพจะเติบโต เปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ ถ้าเราดูแลมันด้วยความใส่ใจและความอดทนค่ะ
แล้วถ้าเราลองดึงแนวคิดนี้ออกมาจากบริบทของลุงเต่า แล้วมองในชีวิตประจำวันล่ะครับ เราจะเอาหลักการนี้ไปปรับใช้กับการเรียนรู้ หรือว่าการเผชิญกับปัญหา ความไม่แน่นอนต่างๆ ในชีวิตจริงได้ยังไงบ้างครับ
หรือความสงสัยของตัวเองดูนะคะ จากเดิมที่อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาณว่าเราไม่เก่ง ไม่รู้หรืออ่อนแอ ให้กลายเป็นมองว่ามันคือเครื่องมือเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับการสร้างสรรค์การเติบโตแทนได้ไหม สมมุติว่าเรากำลังเจอปัญหาที่แก้ไม่ตกเลย แทนที่จะท้อหรือโทษตัวเอง ลองเปลี่ยนมาตั้งคำถามที่จริงใจดู เช่น สถานการณ์นี้กำลังบอกอะไรฉันนะ มีมุมมองอื่นที่ฉันยังมองไม่เห็นหรือเปล่า ฉันต้องเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง การตั้งคำถามแบบเปิดกว้าง แล้วก็ไม่ตัดสินตัวเองหรือสถานการณ์ไปก่อน อาจจะช่วยเปิดพื้นที่ให้ทางออกใหม่ๆ หรือมุมมองใหม่ๆ มันปรากฏขึ้นมาได้ค่ะ
น่าสนใจครับ คือเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ปัญหาหรือความไม่มีคำตอบ มาเป็นการใช้คำถามเป็นตัวนำทางแทน หรือเป็นตัวประตู
ใช่ค่ะ หรือในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แทนที่จะกลัวว่าจะถามคำถามดูไม่ฉลาดออกไป ลองมองว่าทุกคำถามคือโอกาสที่จะทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งขึ้น คือการแสดงความกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ การปรับทัศนคติเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้อาจจะช่วยให้เรารู้สึกมีพลังมากขึ้นนะคะ ในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆ กล้าที่จะสำรวจสิ่งที่เราไม่รู้ แล้วก็เปิดรับการเดินทางของชีวิตด้วยใจที่สงบและไว้วางใจมากขึ้น แม้ว่าจะยังมองไม่เห็นคำตอบสุดท้ายก็ตาม
มันเหมือนกับการเปลี่ยนจากการเป็น เหยื่อของความไม่รู้มาเป็นนักสำรวจที่ใช้คำถามเป็นเข็มทิศเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก เปลี่ยนจากความรู้สึกขาดแคลน เป็นความรู้สึกของการแสวงหา การค้นพบ ซึ่งมันให้พลังที่ต่างกันมากเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นก่อนจะจบกันวันนี้ ผมอยากทิ้งท้ายด้วยแง่คิดที่ต่อยอดมาจากบทสนทนานี้นะครับ ให้ลองนำกลับไปคิดกันดู ว่าถ้าการตั้งคำถามที่ออกมาจากใจจริง ๆ เนี่ย มันเปรียบเหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ อย่างที่แนวคิดนี้บอกไว้ แม้ในวันที่เรายังมองไม่เห็นดอกผล หรือยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนอย่างที่เราอาจจะคาดหวังไว้ ลองพิจารณาดูสิครับว่า เป็นไปได้ไหมที่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่มันละเอียดอ่อนมากๆ ที่อาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
กำลังค่อยๆ ก่อตัว หรืองอกงามขึ้นแล้วภายในตัวเรา หรือในสถานการณ์รอบๆ ตัวเรา เพียงเพราะมีคำถามคำถามนั้น ได้เริ่มก่อกำเนิดขึ้น และส่งแรงสั่นสะเทือนเล็กๆ ออกไปแล้ว จากใจของเราเอง